ขนสินค้าชิ้นใหญ่ที่มีความสูง จะต้องเลือกรถที่เหมาะกับหน้างาน และมีความแข็งแรง ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานเฟอร์นิเจอร์ เอส เค เอส ซึ่งตั้งอยู่ในซอยเล็กๆ บนถนนช้างเผือก อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ สินค้าที่มารับวันนี้เป็นบานวงกบประตูหน้าต่าง ซึ่งทำจากไม้สัก ชิ้นใหญ่ที่สุดมีความกว้างอยู่ที่ สองเมตรหกสิบ และมีความสูงอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ สิ่งที่เราควรรู้ในการขนย้ายเฟอร์นิเจอร์ โดยเฉพาะไม้สักหรือเป็นไม้หวงห้าม ยิ่งเป็นไม้สักเก่าหรือไม้ที่มีอายุมาก จำเป็นอย่างมากต้องมีเอกสารในการขนย้าย เพื่อยืนยันที่มาของเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งทางโรงงานจะเป็นคนไปขอเอกสารให้กับเราที่กรมป่าไม้ ก่อนที่จะขึ้นสินค้าทุกครั้ง เราควรเดินเข้าไปตรวจสอบสินค้า โดยการขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ เพื่อเข้าไปเช็คดูว่าสินค้ามันมีอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้วางแผนในการจัดเรียงสินค้าให้เหมาะสมกับขนาดรถ รถที่ผมใช้ขนของในวันนี้เป็นรถกระบะคอกสูงตอนเดียว ทางโรงงานดูแลสินค้าให้กับลูกค้าดีมาก โดยนำกระดาษลูกฟูกมาห่อหุ้ม เพื่อป้องกันรอยขีดข่วน และป้องกันการเกิดรอย การเสียดสีในระหว่างขนส่งหลังจากการขึ้นสินค้าชิ้นใหญ่เป็นชิ้นสุดท้ายเสร็จสิ้น ทางผมก็ได้ทำการรัดเชือกเพื่อความหนาแน่นไม่ให้สินค้าโยกระหว่างขนส่ง ผมก็เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกา จุดมุ่งหมายปลายทางก็คือนำสินค้าไปส่งของให้กับลูกค้า ปลายทางอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
หลังจากที่ผมขับรถทั้งคืน
ผมขอตัดคลิปเข้าไปตอนถึงบ้านลูกค้าเลยแล้วกันครับ
จากเชียงใหม่
ปลายทางอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านสามพันนาม ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ พอเดินทางมาถึงก็มีทีมงานช่างผู้รับเหมาเขารอลงของช่วย ระหว่างนี้ทางผมกับทีมงานช่างก็ช่วยกันลงของบนรถกระบะเพื่อจะเข้ามาวางไว้ในตัวบ้าน เพื่อไม่ให้สินค้าโดนแดดโดนฝน หรือจากภัยธรรมชาติที่อาจเกิดความเสียหายให้กับสินค้าของลูกค้า ขอแนะนำสำหรับคนที่กำลังมองหารถขนของ ควรเลือกรถที่เหมาะกับหน้างานจริงๆ ควรที่จะตรวจสอบดูหลายๆเจ้า ว่าราคาต่างกันยังไง ราคาท้องตลาดเขาเป็นยังไง และดูความน่าเชื่อถือของบริษัท หรือคนที่จ้างมาขนของ ว่าเขาเคยขนของประเภทนี้ไหม หรือเขาทำงานมานานแค่ไหน มีความชำนาญประมาณไหน อาจจะเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังจะจ้างรถขนของ หรือจะส่งสินค้าไปต่างจังหวัด หากยังหาเจ้าที่ชอบหรือถูกใจไม่ได้ สามารถสอบถามกับเราได้ พร้อมยินดีให้คำแนะนำสำหรับเพื่อนๆพี่ๆหรือผู้รับเหมาที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ หรืออยากสอบถามรายละเอียดในการจ้างรถสามารถสอบถามได้ใต้คอมเมนต์ครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคนดูไม่มากก็น้อย สำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ